สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะครับเนาะ
มันมันจังบ่
ตอนนี้แอดก็มาอยู่ บ้านยายน้อยฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วยายน้อยก็ ฝันว่าหลานเสียชีวิตเนาะครับเนาะหลานก็อายุสามสิบห้าปีครับยะ โอ้ฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชม ยายน้อยก็ตีให้ศูนย์
เอาบันไดขึ้น
สามห้าเนาะครับเนาะเพราะว่าอายุหลานก็สามสิบห้าเสียชีวิตก็ ศูนย์เนาะครับท่านผู้ชม ยายน้อยตีเป็นศูนย์ สามห้าเนาะครับเนาะก็ ผู้เป็นผู้หญิงก็สี่สามห้าสัญญาน้อยว่า ยายน้อยก็ให้ ตีเป็น
แล้วเจ้าบันไดขึ้นมันจะได้
ห้าสามสี่สามเนาะครับเนาะผู้หญิง ยายน้อยเน้นให้เลยเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ยายน้อยเน้นให้เลยคือสามห้าเข้าตรงๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าล่างนี่ยายน้อยตีเป็น ล่างนี่ แปดสี่บ่เข้าเนาะเลขมันออกแปดสามเนาะครับเนาะกับสี่สาม หก
ยูทูบ
แปดหกบ่เข้าเนาะครับเนาะเข้าตะบนเต็มๆ
มาไล่สดตอนกูวันนี้พิธีให้ยายหน่อยเด้อ
โอ้ครับ ครับ ยายน้อยกำลังตั้งศาลเอาปูมาทำพิธีเนาะครับท่านผู้ชม
อ่ากูจักโลดแต่เขาหน่อยเฮ็ดไว้ให้เนาะเขารู้จัก
เนาะครับเนาะ
อันไหนบ่ดีกูก็จะ
ยายน้อยถือ คันเขาบ่ขืนยายน้อยก็ได้หลายเนาะครับท่านผู้ชม เขามาขืน ยายน้อยได้แสนห้า
อ๋อ เอฟ ซี มาพอ
เออ
อืม
เพิ่น ให้เพิ่นนั่นนั่นให้ปูเปิดปูนี่เพราะว่าเขาเจ้าอยากเบิ่งนี่ปูเพิ่นอยากเบิ่ง
ครับ
จำไม่ได้แล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เออ
เอฟ ซี ทุกคนเหมือน
โอ้ฝัน
วันดีเนาะ
ฝันได้คักเนาะ
ยายหน่อยสิตั้งศาลมันกำลังทำพิธีเด้อเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อหามีที่เด็ด
เออ เออ คันเขาบ่ขืนนั่นจะได้หลายเนาะ
เออเพิ่นบ่คืนน่ะสิได้หลายอยู่เขาเพิ่นคืนจังซี่นะแต่งวดนี้ยายหน่อยก็ฝันแล้วล่ะ
เออสิ
เอฟ ซี รอสักครู่เด้อเดี๋ยวจังเว้าจังคุยกัน
อืม อ่าเดี๋ยวให้ปู่ทำพิธีก่อนเนาะ
ผู้เพิ่นเฮ็ดพิธีก็ได้มื้อดีแล้ว
ตั้งได้มือดีตั้งศาล
อืม
มื้อนี้วัน
ว่ารอโอกาสมาโดนแล้ว
อ๋อมื้อนี้มื้อนี้วันพุธเนาะ
อืม
โอ้
วันพุธยี่สิบสอง
ห่วยแล้วเนาะ
มีแต่แนวดีๆแม่นมาปู่จัดไปไว้นั่น
แล้วดีให้แล้ว ลงมามือ
มื้อนี้มื้อดีมื้อมื้อนี้วันพุธ
ต้องให้แล้ว เขียน
ออกไหม
เขียนก็ไปอันนั้นบอก
เขาเมื่อคืนแปดหมื่นเสียดาย
ปัด แต่เขามาคืนนั่นแปดหมื่น
มันเขาเมื่อคืนก็จะได้สองแสนห้า
คันเขาบ่คืนได้สองแสน
ลูกสาวอยู่เกาหลีได้ห้าแสนกว่า
อันลูกสาวได้หลายปานใด
ห้าแสนกว่า
ปาดเถอะ
ใครมันออกตัวที่สอง สองสามห้ามันออกสองห้าสามมันบ่
แม่น
สองสามห้า
สองสองสามห้า
ถึกตัวโต๊ด ถึกตัวถึกตัวนั่น
อืม
ถึกตัวก็ได้ได้ห้าแสน
โอ้เก็บเป็นล้านแตกเนาะแม่เนาะ
สมมติว่าสองสามห้านี่ได้ล้านห้าแสน
<laughs> อืม ปาด
ป้าเก็บเป็นล้านแตกเนาะโอ้ยถ้าล้านแตกนี่คือสิดีใจคัก
อืม
ได้ใช่พอดีนะ
เดี๋ยวจะต้องใส่นะ
อันอันปูไปตั้งอยู่อันปูไปตั้งอยู่คูมันนอก
เอาเพิ่นนะ
อันนั้นปูปู
ที่ไป
ปูปูไปตั้งอยู่อยู่คูมันนอกปีกายเข้าสามโตเลยป่ะครับ
โอ้ยปีนี้ให้มันเข้าได้นะหัวได้ปีใหม่ละเฮา
เออแม่นอยู่ครับ
ให้มันเข้าแน่ให้มันเข้าแน่เฮา
โอ้ ปูว่าปูไปตั้งปีกายนี่เข้าสามโตเลยว่าซั่น
โอ้ยปีนี้เฮาก็สิคือกันนั่นล่ะ
ยาผู้ดียา
ปูทำพิธีแล้วเนาะครับท่านผู้ชม
ถ้าแบบที่ก็
ตั้งศาลที่บ้านยายหน่อยเนาะครับเนาะ
ถ้าเจ้าฝันเกี่ยว ฝันเกี่ยวหลวงพ่อ
เดี๋ยวนี้แม่นบ่ปู
เออฝันฝัน
คันเขาบ่คืนก็จะได้อยู่สองแสนกว่าบาทอันนี้ยายน้อยก็ได้แสนหาเนาะครับท่านผู้ชม
ฝันว่า
เอาศาลมาตั้ง
ไป
ปูก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
เพื่อมาเฮ็ดอันนี้ล่ะ
อือ
มันมี
มาเบิ่งเลขธูปเสียงทายเนาะครับท่านผู้ชม
มีมีก็ย้ายมัน
อือ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอันเพื่อนเฮ็ดอันเบ้าอันกบไว้
มา เบิ่งธูปเสียงทายเนาะครับเนาะ
กบเบ้ากบเขาเอิ้นกบไง
เออตรงไง
อยู่เทิงโพนว่าซั่น
ยายน้อยตั้งศาลเนาะครับเนาะ
อยู่พุ่มยังไปตากแล้วแล้ว
ลูกสาวก็ถือหาแสนเนาะครับท่านผู้ชม
มา กบไงอยู่หั่นตัวตัวง่ายแรกบ่ตาย บ่เลยบ่เอาที่สอง
ธูปเสียงทายก็
ตัวง่ายแรก
มาแล้วครับศูนย์
ตัวลงมาที่สองมาพักใส่กันไป
หนึ่งกับศูนย์มาแล้ว
ไปพ่ออีกสอง
มาลุ้นน้ำกันครับ
พ่ออีกง่ายที่สอง มาโหลดเป็ด
หนึ่งศูนย์ตัวล่างในย่านเป็นสี่อยู่เนาะครับเนาะ
ตาย ตัวตัวนึงตัวเขียวตัวนึงตัวเหลือง
อืม
ก็เลยว่าเอาสลาก
ยายน้อยตั้งศาลนะครับเด้อ
ก็เลยเอามาตัวนึง
เอาแม่นอยู่ปู
เก้าศูนย์
ความเชื่อชวนบุคคลเนาะครับเนาะ
นี่ไง เขาเราฝันว่าหลวงพ่อตาย
ศูนย์หนึ่งสี่เนาะครับท่านผู้ชม
ตายอันแซ่นว่าซั่น
ไม่
อันอายุอัน
อายุหลายปานใดเดียวนี่
ให้เปิดพศศูนย์เก้าพอดี
อ๋อ
พศหนึ่งสองพันห้าร้อยศูนย์เก้า
ศูนย์โอ้ยหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สี่
เออนี่หามันมาเขา
อืมเลข
จ้าจ้าจ้า
ฮะ
หนึ่ง
จ้ามันเข้ากันกับเพิ่นน่ะเด้
ศูนย์สี่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่
เออ
โอ้เลขคืองามแต่
งามเนาะ
อ่าที่โทษเลขมา เลขงามเลข
เลขงามเลขงามครับ
เลขงามเลขครับ
อืม
โอ้ยหนึ่งสี่ก็ได้
ศูนย์สี่ศูนย์สี่
หนึ่งสี่ก็ได้ศูนย์สี่ก็ได้
ศูนย์สี่ก็เข้ากับเลขปู่นั่นแหล้ว
หกสี่ หกสี่ตัว
ปูกูแจวปูกูแจวแม่นหมดเลยหนึ่งสี่ศูนย์สี่เลขโอ้ยพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ อืม ที่บ้านยายหน่อยเนาะครับเนาะ อ่า
อ่าสวัสดีจ้า
เออ
เอฟ ซี ทุกคนเด้อ วันนี้ก็ยายนายตั้งศาลเลขธูปเพิ่นเพิ่นคือสิบอกแล้วล่ะที่ธูปเสียงไทาย
เออ ลูกถือเชียงไทยเห็นแล้ว
ศูนย์ศูนย์สี่เนาะ
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
ธูปเชียงไทย
สืบเบิ่งแนวเด้อเพราะว่าปู่เพิ่นเคยบอกว่าปีกายไปตั้งศาลเลขเพิ่นเข้าสามตัวดิ
เออเขาเออเออปูว่าเขาสามตัวแล้ว
อืมเข้าสาม เข้าสามตัวเลย ไปรอดกูสิเบิ่งเขาแล้วมึงบอกคนแน่ห้ามมันถามกู จังว่าเว้าสู่กันฟัง บัดจังว่าเว้าสู่กันฟังเพิ่นเว้าอีหยังอะนะ
จุ่มบอก
เออเพิ่นแม่ประชุม
เอาไปจุ่มมาแล้ว
บัดนี้
บ่แม่จุ่ม
ก็เลยว่าอั่น
หัวหน้าจุ่ม
เจ้าน้อยน่ะก็ฝันแล้วล่ะแต่ว่าก็ คันมันเข้ามันก็เป็นอาจจะเป็นมันดวงของเฮาอีกแม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
อ่ามันอาจจะโชคสองเที่ยสามเที่ยคือเพิ่นอาจจะเป็นได้เพราะว่ามันเป็นนิมิตที่ดีนะยายน้อยก็ฝันดีพร้อม
ค่ะ
ฝันเห็นเลือดคือเก่าล่ะ เอฟซี
อ๋อ
ฝันเห็นเลือดนั่นแต่ว่าสิเว้าเรื่องเรื่องฝัน วันพระแรกสู่ฟังกันเนาะ คืออั่นยายน้อยก็ฝันว่ามีผู้ชายย่างมาจากหลังบ้านนะย่างมาเป็นแถวเป็นเรียงกันมามาเว้ากันยายน้อยนอนอยู่ในห้องว่าเอ้า นอนตายอีหยังอยู่นี่ว่าซั่นฮอดเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วยายน้อยล่ะว่าเอ้า
เอาไว้ในเด้อ
สิมาเฮ็ดนาอีหยังยามนี้ยายน้อยว่านะข้าวหัวแต่สีกินกระสอบเดียวหนึงยายน้อยว่า
อืม
ไม่เฮ็ดจั่งซี้เห็นแต่เป็นคนขี้คร้านแล้วว่าซั่นยายน้อยก็เลยลุก
อืม
ลุกว่าเขาเว้าให้เจ้าของอะนะว่าผู้ชายซุมนั้นเว้าให้น่ะยายน้อยเลยลุก แล้วเหลียวไปทุ่งนาน่ะมีคนงานท่าอยู่แล้วนั่นน่ะอยู่ทุ่งนาน่ะสิดำนาน่ะยายน้อยก็เลยไปดำ
อืมครับ
ดำได้ในในความฝันนั่น คันแม่นว่าเฮาบ่ทันได้ดำดอกแต่ว่าในความฝันเฮาดำแล้วโลดเหลียวไปเบิ่งโลดใกล้สิแล้วล่ะ
อืม
พ่อน่ะที่ตายไปแล้วสามสิบปีสิบสี่สิบปีเพิ่นล่ะว่า น้อยเอ้ยพาเขาเจ้าพาคนงานลุกขึ้นมากินข้าวแหมขึ้นมากินข้าวแหมว่าซั่นแต่ว่าเหลียวไปเทิงเถียงนานั่นพ่อเลี้ยงเด็ก พ่ออยู่กับเด็กน้อยผู้หนึ่ง
อืม
ซ้ำเขาบักหมูอ้วนนี่ล่ะ
อืม
ซ้ำเขาบักอ้วน เอ้าว่าซั่นเด็กน้อยผู้ใดมาอยู่กับเพิ่นเพิ่นว่าอย่าไปอย่าไปมึงอย่าดื้อว่าซั่นว่าให้เด็กน้อย แม่มึงกำลังสิมาว่าซั่น ว่า บาดยายน้อยก็ว่าอุ๊ยพ่อใหญ่อันนี้ว่าซั่นอะไรจะเอาเด็กน้อยมาเลี้ยงเนาะบาดนี้แฮ่งยากว่าซั่น บาดเจ้า ยายน้อยก็เลยขึ้นมา ยายน้อยก็เลยขึ้นมา ยายน้อยก็เลยขึ้นมาก็เลยมาว่าเอาได้เวลากินข้าวแล้วบ่พอว่าซั่น บ่ได้เวลากินข้าวจั่งใดว่าซั่นรู้จักบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น เวลานี่มันเที่ยงสามสิบแล้วเพิ่นว่านางเพิ่นบอก
อืมเที่ยงเที่ยงสามสิบ
เด้
เที่ยงสามสิบนะคะ
อืม อืมได้เวลา อันนั้นไปแห้งว่าซั่น กินข้าวได้เวลากินข้าวแล้วบัดนี้ยายน้อยในความฝันยายน้อยไปตลาด ไปตลาดบัดนี้ไปซื้อแนวกินมาให้คนงานกิน ไปอันให้คนงานกินแล้วบัดนี้ไปสั่งแกงเส้นให้เขาเจ้าแหม ในในในถ้วยแกงเส้นบ่มีเส้นนี่มีแต่
ค่ะ
อืม
ลูกชิ้นมีแต่ไก่มีแต่ต้มเลือด ต้มเลือดเป็นตอนน่ะ เป็นตอนแต่ว่าบ่สุกนี่นางมัน
เออ เลือดไก่เนาะ
เออเลือดไก่เลือดหมูจักเลือดหยังแต่ว่าเป็นเลือด
เออ เป็นเลือด
อืมบัดนี้ยายน้อยไปกินรสคอแข็งบัดแม่ค้าแล้วว่า เจ้าสั่งข่อยแล้วแซ่บบ่แซ่บต้องกินเขาบังคับ
<laughs> อ๋อเขาบังคับกิน
อืม ก็เลยกินคันว่ากินมันบ่แม่นแล้วบ่กับกินเลือดนี่แหม
อ๋อ อ๋อเรียก
ค่ะ
อืม
มันไม่ได้กินเลือด
เออบัดนี้เลขนะเออนี่คือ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 
เรียกอีก เรียกเรียกขี้เขาก็ได้นี่
บัดนี้เลขนี่มันมันสิเข้าเด้เนาะ
เรียกขี้เขาด้วยนี่
อันนี้เลขความฝันเด้อ เอฟ ซี เด้อคันคันสมมุติว่าแม่นแม่นคันดวงสิดีดีอีกนี่ มันบ่แน่เด้ลอตเตอรี่เราอาจจะถูกหกตัวก็ได้ผู้ผู้มักก็คือหาคันหาซื้อได้ก็คือซื้อรถเพราะมันอาจหามันเป็นดวงของเราจังซี้นะ เพิ่นว่าเที่ยงสามสิบ
อืม
บัดนี้นี่นี่เลขนี่ลงท้ายตัวนี้
เที่ยงสามเที่ยงสามสิบ
อื
นี่
ม
โอ้เลขเลขหกตัวเลยตัวนี้
เออ นี่
โอ้หนึ่งสองสามศูนย์เก้าหนึ่ง
เออเก้าหนึ่งอาจจะไปตรงของอาจารย์ใดสักอย่างในที่กำลังดังๆอยู่อยู่นี่ก็ได้
อืม โอ้
นี่ ยายน้อยซื้อได้อยู่สองใบเลขน่ะงามมันก็เป็นเลขจังซี่เหรอ
เก้าหนึ่งนี่บ่
อืมยายน้อยซื้อได้นั่นสองเก้าเก้าหนึ่งแหม
โอ้ได้ โอ้มันโอ้ได้โอ้ได้ลอตเตอรี่แล้ว
อืมได้สองใบนึงดอก
ตัวเดียวกันกับปู่เนาะ
อืม
นั่น
น้องหาน เก้าหนึ่งปู่ก็ให้เก้าหนึ่งมา
อืม
อืมหนึ่งเก้าหนึ่ง
เขียนเลขถูกให้เพิ่นนำเนาะ
อ่า
ค่ะเขียน
เอาเรียกกันเอาเรียกความฝันบ่ตัดบอกเอาให้หก
ตัดเลนได้ไหม
เอา
ตัวเลยบ่
เออบ่บ่เขียนคือเขียนให้เพิ่นจังซี่นะในหัวบัดเฮาจังมาตัดจังซี่นะ
เอา เออตีว่านที่บ่ตัดให้
ตัด
มันหาซื้อบ่ได้ที่ลอตเตอรี่หกตัว
แม่นอยู่ มันหาซื้อบ่ได้ดอกแต่ว่าคือความหมายเฮากันนั่น
เออ เออเรียกหกตัว
นี่ล่ะ
อืม
จังซี่เนาะให้เพิ่นเขาเจ้าเนาะ
ค่ะ
นี่
แต่มันมาหลักสามเหรียญเลยสองสาม
อืม
แต่มันมาหลักหนึ่งเหรียญเลยเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าใส่เลย
โอ้โอ้ ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสองสาม
อัน เอฟ ซี เอ้ยอย่าสิโง่เด้อบ่แม่นได้บ่ได้ว่าไผ
<laughs>
หนึ่งกับเจ็ดนี่ตัวเดียวกันอย่าลืม
อืม อืม
อืม
สองเจ็ดก็ได้อืม
เก้าเจ็ดกัน
ตัวเอาเอาตัวเน้นตัวแม่น้อยมักมักตัวใด
เก้าเจ็ดก็ได้
เนี่ยมาตัวนี้แล้วเดี๋ยวนี้
มักตัวใด
มาตัวนี้แล้วนี่เน้นเลย้
โอ เน้นให้เก้าหนึ่งเลย
อ่า
โอ้
โอ้ยเก้าหนึ่ง
อืม
อืม
นี่ละ นี่
อันนี้มันเป็นเลขความฝันเนาะมันขี่
จ้ะ
ขี่ว่า
อ่า
บนล่างก็บ่ได้เนาะ
อ่าแล้วแต่
มันต้องมันต้องเอาบนล่างเนาะ
เออบนล่างต้องมันก็ยังเข้าบนล่าง
เออ เออ ขี่ว่าเน้นให้บนให้ล่างก็บ่ได้เพราะมันบ่บ่แม่นเลขคำนวณเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เลขฝัน
นั่นล่ะ มันอาจจะไปตรงเลขผู้ใดหลายคนน่ะแต่สร้างเนาะเฮาก็ซื้อของเฮานี่ล่ะก็คือแต่ว่าเลขตัวนี้เด้น้อยได้ยินบ่มีขายแล้วเด้
เออ อ๋อ
แต่ลอตเตอรี่ก็เบิดล่ะ เบิดแล้วยายน้อยไปว่ายายน้อยอยากได้จักสิบใบก็บ่มี
อ๋อ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เต็มแล้วอยู่บ้านก็เต็ม
บ่มีหรอกค่ะ
นั่น เห็นบ่
ค่ะ
อืม
ยายน้อยเลยว่าโอ้ยยามกูได้เลขมากกูสิซื้อกูก็บ่
มาสรุปเลขยายน้อยฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สามสิบ
โอ้ยตัวเดียวกันกับแม่เนี่ย
ธันวาหกสี่เนาะครับเนาะ
เออตัวเดียวกันนี่กับแม่น
ก็ ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งสองสามเนาะครับท่านผู้ชม
แม่คุณหัวลูกเด้อแม่คุณเกียรกันลูก
แล้วก็เก้าหนึ่ง เน้นให้เก้าหนึ่งเม็ดเดียวเนาะครับเนาะคืองวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ เน้นให้สามหาเม็ดเดียวเนาะครับเนาะ แล้วก็สองสาม หนึ่งเก้า สามสองนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ครับมากระตามมามากระพานนะครับเด้อ อยู่วันที่สามสิบธันวาคมหกสี่เนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆแห้งโศกมาสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ว่า